สวัสดีครับ
แกแก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวีครับ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่
รอให้พ่อโหลดเกมให้ครับ
อะไรนะฮะ
รอให้พ่อโหลดเกมให้ครับ
อะไรนะฮะ
มันต้องโหลดโปรแกรมคอมมันก็โหลดเกมไปเลยทีเดียวครับ
แล้วไงต่อฮะ
นี่คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของผู้ถ่ายครับ
ไม่ใช่ อันนี้มันเซิร์ฟเวอร์เก่าลบไปแล้ว
ไอแบไอแบ
คอมแม่งกากได้ diamond แค่สามสิบอันเองอะ
ไอแบไอแบ ไอแบไอแบ ใจใจใจ
แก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 
เออ
อืมอืมอืมเป็น
เล่น Minecraft เป็นไหม สร้างบ้านต้องใช้อะไรสร้าง
ตั้งแต่ดินช่าง
และแล้วคืนที่สองล่ะ
ที่สองคือ จะนอนอยู่
ผิดคืนที่สองก็ใช้ไม้สร้าง แล้วคืนที่สาม
สามอะไร
อะไรอ่ะ
ใช้ไม้สร้าง คืนที่สี่
ไม้สร้าง สี่ มาใส่ไม้สร้าง
ไม่ใช่ โอเค ความสำเร็จมีประมาณกี่อย่าง
สองอย่าง
กี่อย่างนะ
สองอย่าง
ประมาณสิบอย่าง
ผิด ไม่ใช่
ประมาณสามสิบ
ค่าประมาณเต็มสิบของเท่าไหร่
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ถูกต้องเอบางดอนได้ห้าคะแนน
เราชนะ
โอ้
อ๋อแล้วจะชนะอะไรครับล่ะลูก
อะไรนะ
มันต้องชนะตลอดเลย
ลอสนะ
เดี๋ยวต่อยมวยเลย
เดี๋ยวไปนอนได้ละเดี๋ยวไปนอนได้แล้วนะ
ต่อยมวย
ไอ้ที่
เล่นแป๊บเดียวนะครับ
ไอ้บอกเดี๋ยวต่อยมวยเดี๋ยวต่อยมวยนี่นะ
โอเคครับอัปเดตกับเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จเลย
ลุงพี่โหลดเกมเลยเอ้ยไม่ใช่เพลงใหม่
ลุงพี่เป็นอะไรเฮ้ลุงพี่เป็น
อัพดาวน์โหลดเกมแล้วเย่ อัพดาวน์โหลดเกมแล้วเย่อัพดาวน์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นไงได้พิมพ์ชื่อ
A F
A F D O L L เวลาเวลาเราเข้าเซิร์ฟเวอร์คนอื่น
A D
ชื่อชื่อมันก็ชื่อชื่อนี้เหมือนกัน ถ้าเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ Play แล้วก็กด Play ครั้งหนึ่ง
กดเพลงครั้งหนึ่ง
แล้วรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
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 แปรงสีฟันนั้นซอล
เอ็ด สามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
แปรงแล้วสะอาดเอาไว้ตัด ไว้ขัดกันผ่าแปรงฟันแล้วสะอาด
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แปลงแปลงหน้าจอหน่อยดิ น้ำลายเข้าหน้าแล้ว น้ำลายเข้าหน้าจอนะปัดด้านหน้าปัด ไอ้ฟิโลส โอ้ย ขอโทษทีฮะ พักไปนั่น
นอนกับป๋า
ตอนนี้เราก็จะรออัปเดตอยู่นะครับ
เอ้ย
นอนกับป๋า
รออีก
นอนกับหมาเดี๋ยวหมาเห่าก็วิ่งอีก
หนึ่งครับ
โอเค
นอนกับป๋า
สัญลักษณ์ประจำเซิร์ฟเวอร์สาธารณะของ
ไม่กลัวหมาแล้วเหรอ
มีหมาไหม
Minecraft
นี่หมามันอยู่ข้างล่างมันชอบมาเห่าตอนกลางคืนมันจะ
เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดก็คือ
Creeper
เดินมาเห่าตรงนี้
ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย ไอหน้าเขียวเนี่ย
ไม่รู้ว่ากลัวเหรอไปนอนกับหมาปะ
อ๋อตรงนี้นะ
ไม่เอา
เออใช่ฮะ
อ่ะ
อ่ามันชอบมานอนเห่าตรงนี้ไปนอนกับหมาปะป๋า
หมาเห่า
อืมป๋าไม่ชอบไม่หมาไม่ชอบมา
เคยส่งไหม
ตืด
เนี้ย
นี่หมามันเดินบ้านป้าขวัญ
ตืดตืด ตืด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 
ป้าขวัญเขาเลี้ยงหมาไว้
คอมใหม่ละเอียดฮะรวดเร็วทันใจเร็วกว่าคอมผมห้าเท่าอะ
ห้าสิบเท่า
ห้าสิบ
ห้าล้านเท่า
หรือร้อยเท่า
อย่าอย่าเปิดประตูให้หมา
ห้าพันเท่า
ผมถือกล้องนิ่งสุดแล้ว
เข้านะ
ผมก็จะรออย่างสุดใจ
รอสุดใจแน่นะ
มันร้อนนอนกอดหนูอ่ะไม่กลัว
ต้องขอความแสดงยินดีกับผู้โหลดนะครับ
เนี่ยใครได้เหม็นเหงื่อใครเหม็นเหงื่อวังดอนหรือเหม็นเหงื่อคุณดอน
ผู้โหลด
เหม็นเหงื่อวังดอนแน่เลยนะ
ผู้โหลด คือพ่อ
ใครอะไม่ให้ดูหน้าฮะ
หนู ตอนนอนจะกอดมันดอน
โอเคฮะ
อ๋อ
ป๋ากอดหนูไหม
ไอตัวนี้
กอดอ่ะ
กอด
มันใช้ถ่ายรายการ
กอดอ่ะมา
กอด
หรือเปล่าไม่เคยออก
ตอนนอนป๋ากอดหนู
หนูกอดกับมะไม่ใช่เหรอเห็นกอดมะไม่ใช่เหรอ
ไม่
หน้าตาเหมือนไก่
จะกอดป๋า
มากอดมากอดกันโอ้
กอดป๋า
สไตล์
เออแล้วก็นึกกันนึกกันนึกกัน
จะกอดกับป๋า
กอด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 
ตอนนอนจะกอดกับป๋า
ผมยังไม่รีวิวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวใน
กอดป๋ามันก็นอนหลับสบาย
part หน้า
โอ้โห
เลย
part นี้ผมลองมาถอถ่ายตอนเราโหลดเกมก่อนนะครับ
หมด ไปป่าไปส่งนอน
เพราะว่าที่จริงคราวที่แล้วเราบอกว่าเราจะเราอยู่มหนึ่งใช่ไหม
นอนกับป๋า
เอาป๋า
แต่พ่อ
มานอนยังไง
ซื้อเลยครับ
ไปใส่เพิดไปมานอน
เอ้ยมันอัปเดตเป็น หนึ่งจุดแปดจุดหก แล้วครับเนี่ย
โอ้มันเร็วแบบนี้
เนี่ยมันตอนนี้ไม่นอนเลย
หนึ่งจุด
แล้วจะมายุ่งเลยเขากำลังเขาก็นอนแล้ว
แปดจุด
อืม
นอนเล่นอยู่เนี่ย
โอเคขอจบการนำเสนอแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวต้องไปดูลุงพีอีกฮะเดี๋ยวไปดูลุงพีต่อ
เอาล่ะสิทีนี้ป๋าไปนอนแล้ว